วันนี้พาเพื่อนๆ มากราบขอพรหลวงปู่นาค โชติโก วัดห้วยจระเข้ พระเถราจารย์ผู้ทรงคุณธรรมจากจังหวัดนครปฐม โดยกล่าวถึงประวัติของท่านซึ่งเกิดในปี พ.ศ. 2358 และมรณภาพในปี พ.ศ. 2453 ขณะอายุ 95 ปี ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านการเดินกสิณ และเป็นผู้สร้างพระปิดตามหาอุดเนื้อเมฆพัดที่มีชื่อเสียง ซึ่งมีกรรมวิธีการสร้างที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่น การจารอักขระยันต์ใต้น้ำ และพิธีกลางทุ่งนา การสร้างพระของท่านได้รับความนิยมอย่างสูง จนถูกยกย่องให้เป็นจักรพรรดิของพระปิดตาเนื้อเมฆพัด นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงความสัมพันธ์ของท่านกับหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว ในฐานะสหธรรมิกะรุ่นน้องที่มีการแลกเปลี่ยนวิชากัน ตลอดจนการสร้างวัดห้วยจระเข้ตามพระราชดำริในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อิทธิปาฏิหาริย์และพิธีกรรมต่อความขลังของหลวงปู่นาค หลังจากหล่อพระปิดตาเสร็จแล้ว หลวงปู่นาคจะดำน้ำลงไปจารอักขระยันต์ใต้น้ำ เมื่อจารเสร็จแล้ว ท่านจะปล่อยให้องค์พระลอยผุดขึ้นมาเองเหนือน้ำ โดยมีลูกศิษย์คอยรับอยู่บนฝั่ง